จะเป็นยังไงนะครับ เมื่อผมเสียสามทาง และก็เสีย dark ตอนเสียสามทางด้วยนะครับ มาดูกันนะครับว่าสถานการณ์การกู้เกมเนี่ย มันจะกู้ยังไง แล้วเรากันบ้านกันยังไง และเกมนี้มีความทรหดขนาดไหน แล้วเราเจอฮีโร่อะไรบ้างในการเล่น ความยากในการเล่นของเกมเนี่ยมันสุดแค่ไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับว่า มันจะนัวสักแค่ไหนนะฮะเกมนี้ถ้าใครไม่ดูถือว่าพลาดแล้วนะฮะเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ผมเล่นแล้วรู้สึกว่าแบบ แม่งปวดหัวจัดแบบเล่นแล้วท้อแต่ก็เล่นนะฮะ มาดูกันว่าความพยายามของเราเนี่ยมันจะไปสุดที่ตรงไหนนะครับผม ไม่ว่าจะฝั่งตรงข้ามหรือฝั่งเรา หรือมันจะรั่วกันแค่ไหนมาดูกันนะครับว่าเกมเนี้ยมันจะเป็นยังไงนะฮะใครที่ดูคลิปนี้บอกเลยว่าได้กำลังใจในการเล่นแรงแน่นอนนะฮะผมบอกเลยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะไปใครที่กำลังหา ไอ ดี rov แต่ไม่อยากปั้นเอง ผมขอแนะนำเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อขายรหัสเกม rov เพจดีไม่มีโกงที่มีผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คนมี ไอ ดี เริ่มต้นตั้งแต่ สามสิบ บาทฮีโร่เยอะและ skin rare เพียบและใครที่อยากขาย ไอ ดี ก็สามารถขายที่เพจนี้ได้เลยขายปุ๊บได้เงินทันทีลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปส่วนใครที่อยากเติมคูปอง rov ผมขอแนะนำเพจพ่อมดเคเบิลเพย์ที่มีผู้ใช้บริการมากกว่า หนึ่งแสน คน คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเบิลเพย์เกม ดอท คอม เติม rov เพียงแค่ใช้ Open ไอ ดี มีกิจกรรมฉลอง หนึ่งแสน ไลค์หน้าเพจลุ้นรับของรางวัลมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทใส่โค้ดส่วนลด BeckGamer เพื่อรับส่วนลดได้อีกด้วยเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคเบิลเพย์เท่านั้นตอนเติมนะครับอย่าลืมใส่โค้ด BeckGamer พิมพ์ใหญ่ด้วยนั่นเองนะครับใส่เถอะครับได้ส่วนลดและเขาก็จะได้จ้างผมต่อฮะโจ๊กป่า ทำไมแมงเงินนำป่าระเบิดแน่อันนี้จริง ตายนะนะ โอ้ตายตัวสิ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
รีบเปิดรีบตีฮะ แล้วเขาแพ้ตัวอะไรบ้างแพ้หลายตัวนะครับผม
ถูกโจมตี
จริงๆแพ้หลายตัวเลยเราต้องเล่นให้พิ้วเล่นให้เป๊ะนะ อาเลสเตอร์ถ้าเป็นป่าด้วยกันก็จะมีอ้อย มีแพนด้าวันเดอร์ แต่วันเดอร์มันยังพอแบบพลิกแพลงได้อยู่ไง อืมมีตัวอะไรอีกวะ ลืมไปแล้วอ่ะ <laughs>
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. An Enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ต่อเลยเคมเลยแล้วกัน ให้โจ๊ก แปะยัง แปะยัง
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ป้อมต่อเลยแล้วกัน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Your team has destroyed a tower.
เออเล่น มาเล่นเซตเดิมแล้วรู้สึกอุ่นใจกว่าวะ <laughs> มีอัตราคิดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ เนี่ยสิบเก้าจุดห้า อุ่นใจจัดๆ เฮ้ย
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ย
Enemy ultimate.
เนี่ยมันหลับตายด้วย โอ้
Enemy
โอ้ อันติ
Your team has destroyed a tower.
ทำไมอันติคนละทางเลยเล่า อันติแม่งคนละทางเลย ไม่ได้ทางเดียวกับอีลินเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Have defeated an enemy. Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเรา
ต้องหาตามมาฆ่าอีลินนะเนี่ย เฮ้ย เอ้า กดตีคีบใช่เหรอ โอ้โห เคคีบเฉยๆเจ็บชิบหาย
Ultimate.
โอ้ ไม่ป่าไม่โดน โอ้ ไม่เข้าแล้วกัน
An ally has been defeated.
อ่า
Your team has destroyed a tower.
ปาดให้มันโดนสิเพื่อน
いいから、あっちを急ごうぜ。今から追いかければ、まだ間に合う。
มันจะฆ่าอีลินยังไง ปาดโดนเมื่อกี้ตายเลย เอาเคลียร์ก่อนก็ได้ อ่ะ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  แม่งเฝ้าคีบเลย
An ally has been defeated.
กำลังไป
อีลินเวท
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
คุณผู้ชมมันจะมาไหมแบทแมน
An enemy has been defeated. Enemy bloodbath.
ป้อมเลนกลางของเราถูก
An enemy has been defeated.
โจมตี
An ally has been defeated.
อ๋อกูตายแล้วเหรอ โอ้ยอีกนิดมาอีกกะจะฆ่ามันซะหน่อย โอ้โห
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
癖になってるな。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ให้ไฮเตะเล่นนะ เฮ้ย นี่ก็งงเลยตอนนี้
Your team has destroyed a tower.
อีลินออกแข็ง เนี่ยเราตายแปลกๆเรา <laughs> ตายแปลกๆ มันมีแข็งได้อีลินอะ
いいから、あっちを急ごうぜ。今から追いかければまだ間に合う。
ได้มาหลอดโดใส่อีลิน โดนแปะไปเฮ้ยแปะไปแล้วแปะไปแล้ว โอ้ยเดินติดหินอยู่นั่นน่ะ โอ้โหกดอันติแล้วจะตายเอาดิ อีลินก็อยู่ในป้อมด้วย เฮ้ย ว่าละ ไปไหนไม่ได้เลยเฮ้ยหนีเสือป่าจระเข้วะ <laughs> กูจะไปไหนก็ไม่ได้เลยวะเสียดายด้วยเกมนี้ไปอีกแล้วมั้งเนี่ย ไปอีกเกม เฮ้ย solo rank ไม่ตายนะคลิปอะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไม่อยู่อะแบทแมน แพ้โจ๊กป่าจริงเหรอ
Enemy onslaught.
ไอ้เชี่ยมันตายกันก่อนไม่มีตัวค้ำอ่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
<laughs> มันตายกันก่อนอ่ะคือแบบผมจะเข้าแล้วแบบอ้าวตายกันแล้ว ตั้งมาแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ น่าจะแพ้แล้วโดนดันกลางจบ ถ้าผมเข้าไปผมก็โดนเบิร์ดตายเลยอ่ะแบบโจ๊กแปะซานิสะออกตายอีกแล้ว ไอ้เจริญพรละญาติโยม มาลอยเกาะสะท้อน
ป้อมในของเราถูกโจมตี
กูมอบเลย กูมอบเลย ช็อตนี้กูมอบเลย
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เฮ้ยคลิปหมดอยู่นะ เฮ้ยปาดดิ เฮ้ย ปาดเบา ปาดแบบนี้ ไม่ได้ออกของ damage เจ็ดวิ
Your tower has been destroyed.
เจ็ดวิหนึ่งวิ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Solo rank มันเป็นอะไรอย่างนี้อ่ะเนี่ย เอาสักกูเล่นไม่ได้เลย ไม่ได้เล่นเลยดีกว่า มีทาร่าเขาเอาให้อยู่ ผมเข้าใครไม่ได้เลยอ่ะ ผมเข้าแล้วผมโดนสวนหมดเลยอ่ะ หรือผมต้องเข้าวะ แลกแลกไปเลยวะ
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
やっぱ俺も走ろうっと。
จะมีใครตามให้ไหมเนี่ย ไม่มี ถูกกูเสียทั้งป่าไอ้เหี้ยกูจะมาเอาเลสซะหน่อย มีคนเอาให้ละ จริงผมฆ่าโจ๊กเกอร์ได้นะ แต่ทำไม มีทาร่าคอยแบกอยู่แล้ว
An enemy has been defeated.
เฮ้ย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 มันไปตรงนู้นกันหมด
いいから先を急ごうぜ。
Your team has destroyed a tower.
ดาร์กดาร์กดาร์กวันนี้
Dark Slayer ให้ที รวมตัว
ไม่มีโจ๊กอะ ป่าไม่เคยจะทน <laughs> โอเค ทรมานเหลือเกิน
目が覚めた。解放された。
ตอนนี้ผมเล่นยากนี่แหละ เจอทั้งโจ๊ก เจอทั้งแบทแมน อีลินก็ออกแข็งด้วย
俺の指。
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพิ่งได้ dark มาอย่าตาย เฮ้ย โดดไปแล้ว
癖になる。
มึงจะถอยหลังก่อนป่าตรงนี้ ได้ไหม โอ้ไม่ได้ด้วย ตายได้ไหมเนี่ย ไม่ตาย โอเค มิลิเตอร์รับ อือหือ เกือบ เฮ้ย โอ้ กด ulti ไม่ตี โอ้ ตายเลย โอ้ แล้วผมจะ cancel ulti ก็ไม่ได้นะ มันแบบ มันกด ulti ไปแล้วอ่ะ แล้วมันโดนแปะพอดีอ่ะ เออ เล่นไม่ได้ดั่งใจเลยวะ จะบอกนะจบไม่ได้เนี่ย จบไม่ได้ มีตั้งสี่คนนะเว้ย เข้าไปโถมมันก็ตายแล้วปะ เอาตายอีกเหี้ยฝั่งเรา กูว่าตาย กูว่าแล้วกูว่าตาย กูว่าตายหมด
ถอย
อ่า
Defeated.
กูว่าตายหมด อุ้ยไม่ตาย อ่ะ ยี่สิบวิทันปะวะ แบทแมน สิบเก้าแปดเจ็ด โอเคหมดไปเวฟหนึ่ง ได้แบทแมนมาหนึ่งตัว หัวร้อนลงแรงควรกดต่อหรือพักครับ จริงๆควรพักนะแต่กดต่อไปเถอะฮะเพราะว่าอยากเล่น เฮ้ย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  เอาวะมึงไปเล่นอะไรตรงนั้นเล่าเฮ้ย เอิ่ม มึงไปเล่นทำไมกูเพิ่งเกิดเนี่ย เฮ้ยมึงไปเล่นทำไม ไม่รอเหรอเฮ้ย
やっぱ俺も走ろうっと。癖になってんの。音殺して動くの。完全に目が覚めた。解放されたって感じかな。
ออกไงอ่ะ ออกไงอ่ะ
ป้อมในของเรา
มึงทำอะไรเนี่ยมึงจะตายกับทีละคนทำไม
先を急ごうぜ。今から追いかければ。
มันก็มาตายทีละคนเหมือนกัน ปึ๊บโอเค มันก็มาตายทีละคนเหมือนกัน โอเค เอ็กแท็กดีครับ มันก็มาตายทีละคนเหมือนกันเอาเอายังไงเอาแล้วก็โยนเอา เอาตายเอาเอาตายแล้วน่ะ เอาตายเอาเอาเอายังไง ยังไงเอาตายอีกเนี่ย จะตายอีกเนี่ยเอา เดี๋ยวผมมาเลือกก่อน <laughs> แท็กแม่งเลยจบเลยจบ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 เปิดแล้ว จบแม่งไปเลยจบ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  ไป จบไปเลยสามสิบวิ จากการให้อีลินน่ะมันต้องกดแข็งแน่
癖になってんの。
รีบรีบเลยเหรอรีบเลยเหรอ
殺して動く。
สามสองตายหนึ่ง เฮ้ยโอ้โหแตกระเบิด
イブ、俺の負け。
นี่ไงกูใส่ให้กูใส่ให้ตัวที่บ้าน ตัว
An ally has been defeated.
เคลียร์คลิปเลนมังกรที
ปกติบ้าน แพ้ละ ถึงผมไม่เข้าไปมันก็ไม่ตาย ข้างหลังสองตัวนั้นนะมันจบแล้วสินะ มึงไม่เห็นป้อมกลางเหรอเพื่อน มึงไม่เห็นป้อมกลางเหรอ โดดใส่ปึ๊บ เลเตอร์มาแล้วเอาเอาดิเอายังไง เอายังไง เฮ้ยมึงอเลสเตอร์ สามสี่เตะลำ คีบก่อนไหม
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้ยเชี่ย ตัวแพ้ก็คือแพ้ว่ะ ฉันไม่กด skill สองทันผมคิดว่ามันกด skill สองไม่ทัน ผมไม่ตายผมไม่ตายนะเมื่อกี้โอ้ยอะไรมันจะขนาดนั้นวะนะ คือถ้าเพื่อนเราเอาดีๆเลยเมื่อกี้จบบ้านได้แล้วตัวแพ้ทางคือตัวแพ้ทางว่ะ ไปแข่งแม่งดิ เฮ้ยเราไปทำอะไรตรงตรงนั้นน่ะ ไปทำอะไรกันตรงนั้นน่ะปะ เฮ้ยก่อเกิดตกวิไอ้เหี้ย เอา ก่อเกิดยังไม่รี มันไปทำอะไรกันตรงนั้น มันเป็นอะไรกันวะพวกนี้มันชอบแยกๆ ไป เสียดายคือแพ้ไปเข้าไปดิเข้าไปเออเข้าไปตายแม่งเลยเออออกไม่ได้ด้วย มารอช่วยเพื่อนฮายาเตะช่วยเพื่อนเออสวย สวย แยกกันเล่นเข้าไป ตายทีละคนกันเข้าไป เออจะเล่นละ กูอยากจะเล่นฮายาเตะจริงๆเลยตาเนี้ย ขนาดโจ๊กเกอร์เนี่ยมันยังเฮ้ย มึงจับอะไรเนี่ย ฝั่งมันก็รีบเล่นอีกแล้ว โดนแปะอลิสเตอร์เอา เฮ้ยมาหลอกกูตายอีกแล้วมึงตายไปกี่ตัวเนี่ย หึ มึงตายไปกี่ตัวเนี่ยสิบสองมึงเล่นอ่าน skill เป็นปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ้า เฮ้ย ทำไมมันค้างไปเลยอ่ะ ผม react กันสับเคียวไม่ทันเลยนะ เอาตาย เอ้า
กำลังถูกโจมตี
เฮ้ย เอ้า ตาย ไม่มีแต่อะไรแปลกๆว่ะ ไอ้ที่กูกระโดดเข้าไปกูค้าง กูฆ่าตัวบอสแมปได้แล้วมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่นขี้ตีเหรอ
รวมตัว Dark Slayer ยังไม่เกิด
やっぱ俺は
จบจบดิจบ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 ไปเลย เล่นตามใหม่ได้ดาวไปแล้ว
癖になってんの。音殺して動くの。
เน้นผมเนี่ย
俺の
แต่ตัวเรามันภาษีดีกว่านะแต่ถ้ามาหลอดมันเล่นดีๆอ่ะ
ナイフ
มันไหวเว้ย มาหลอดอ่ะมาหลอดมีเกิดละโอเค
いいから
เกิดละพร้อมไฟพร้อม
今から
ผมพร้อมถวายชีวิตอ่ะกูแบบเดี๋ยวเดี๋ยวผมโดดเข้าไปตายให้เลย แค่นั้นแหละ แล้วก็ให้เพื่อนเล่นกันต่อ นี่เรามีอเลสเตอร์จับตายหนึ่งคนด้วยนะเนี่ย มันจะไม่ไหวจริงๆหรอ เฮ้ยมันเปิดสีแล้วเปิดสีแล้วนี่สวนดิสวนดิสวนดิช็อตนี้แหละ ช็อตนี้แหละ ไม่ตาย ช็อตนี้แหละสสวน โดดข้างหลัง ตี ผมเสี่ยงผมเสี่ยงอะไรวะผม แบทแมนแบทแมนแบทแมน แบทแมน เออกูตายให้ กูตายให้เอาดิ ยังไง ตัวที่บ้านก็ไม่มี มันตายสี่ มันตายสี่ ไอ้สัตว์เอ้ยมันตายสี่มึงก็ โอ้ จะจบไม่ได้อ่ะเฮ้ยคีบคีบ วางแถบดับ ดูดิขนาดมันตายสี่ยังไม่ไหวอ่ะ ผมต้องไม่ตายใช่ไหม เมย์ต้องออกจอกเกาะด้วยเออ เมกรู แล้วดาร์กอ่ะจะเสียได้อีกเหรอ โอ้ไม่ทันละ ไม่ได้อ่ะเพื่อน อืม สยองอ่ะ เคียวก็ยังไม่มี โอเคได้สองหนึ่งแรกสองหนึ่งแรกสองหนึ่งแรกสองไปเอาก๊อต เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันเบิร์ดแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยของจริง นี่ผมเคลียร์คีปผมเคลียร์คีปผมเคลียร์คีป แท็กเลยครับ เอ็ม วี พี ไฮยาเตะไป ช็อตลัดดัก กูจบกูจบกูจบ กูจบ กูจบ เฮ้ยเคียว ฮึบ แรก ตีบ้าน ตัวตีบ้านกูตายอีกแล้วเป็นนี่อะไรนักหนาวะ เออจบดิ เม โอ้ยเหนื่อยชิบหาย อย่าได้เจอกันอีก มันใช่เหรอวะเนี่ย นะ มันใช่เหรอวะท่านผู้ชม ฟังกดไลค์เลย กดไลค์ให้ผมเลยฉันนี้กดไลค์ให้ผมเลยใครไม่กดนะอย่าให้รู้นะใครไม่กดนะ
จะกลายเป็นพลังทำลายล้าง
เออ คะแนนอันดับสองอะ damage แสนหก มาเรากูดาบแดงสองเล่มแล้วอะนั่นแหละ